กินอาหารเสริมครับ เป็นพวก เมล็ดหญ้า หว่านไว้ เอาสุ่มครอบ นี่ครับ อาหารเสริม จะมากิน ช่วงนี้ ไม่ได้ปล่อยครับ เดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละ ข้าวกำลังเริ่มเหลืองแล้วนู่นไกลๆ ตัวนี้ก็ถ่ายขนอยู่ อายุเยอะแล้วเนี่ย ตัวนี้7 ปีแล้วมั้ง6 ปี7 ปีแล้ว มีไก่หนุ่มครับคิ้วเขียวนี่ นั่นก็จะเป็นนกแดงติดแซมขาวหน่อย ต้อง มีหญ้าให้กินด้วยครับไก่มันชอบกินหญ้าอ่อนๆ สำหรับคนที่จะเลี้ยงไก่พวกไก่บ้านไก่เนื้อนะครับ สำคัญคือค่าอาหารครับ เพราะว่าช่วงนี้ อาหารแพง แล้วเราจะมา ทำเป็นไก่เนื้อมันไม่คุ้มค่าหรอกครับ สำหรับผมนะ ก็เลยแบบ เลี้ยงเป็นพวกสายสวยงามด้วยตัวไหนมัน สวยงามแล้วเราก็แบ่งเป็น อีกราคาหนึ่ง อันนี้จะเป็นไก่ลาย ลายกระบอกอันนี้ก็จะเขียวปาลี ส่วนใครสนใจเนี่ยจะเป็นเหลืองหางขาวแต่ว่าสีไม่ได้เกไม่ได้ก็เอาไปทำพ่อไก่เนื้อได้นะตัวนี้ โครงสร้างดีครับ ตัวนู้นนะ โครงสร้างดี ตัวเหลืองหางขาวๆ นี่ก็เหมือนกัน สีหลุดมา เบาๆครับแบ่งเบาๆ ตัวไหนที่สีมันไม่ได้ แบ่งไปทำพ่อไก่เนื้อมีหลายตัวครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นออกสีเหลืองใหญ่ ขนยังไม่สุดนะครับ ทรงยาวครับ ทรงยาวดี ใครสนใจจะเอาไปพัฒนาครับ ไปเลี้ยง ไว้ดูเล่นสวยงาม กำลังจะเริ่มวิ่งไล่ผสมตัวเมียครับ กำลังจะเริ่มคึกคะนอง ประมาณนี้ ทรงยาวดีนะครับ สีเข้มๆ เลย ใครสนใจ ใครชอบสีแบบนี้ อยู่จังหวัดอุบลนะครับ จังหวัดอุบล อำเภอสำโรง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ